ก่อนที่จะไปชมคลิปอย่าลืมกดถูกใจตรงนี้ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแบบนี้ให้พี่ส้มโอก่อนนะ
เนี่ยแตงโมจะให้อาหารไก่ เป็นอาหารเม็ด อาหารไก่ นี่เต็มถุงเลย อ่ะไปโมไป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 เดินไป <laughs> เฮ้ยหนุกหนานหนุกหนาน ให้อาหารไก่ ไก่ ไข่วันละหลายฟองโอ้โหมาแล้ว บรรยากาศ เอ้ยโอ้โหรอเลย หิวหิว มันใช่ไหมน่ะ รู้ไหม ไม่รู้ให้ถูกวิธีไหมเนี่ย ดูโรยแบบนี้เลยอะ หมอหมอเดี๋ยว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 พ่อจะใส่ให้ดูลูก ไม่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 เดี๋ยวมันต้องมีใส่อันนี้ เออเนี่ยไก่ออก
เร็วๆไก่มันจะออกเร็วๆ
โมเข้ามา
เข้ามาไล่ไก่ไล่ไก่ด้วย
ไปไปไปไอ้
ทำไมไก่มัน
มุดมาโมมุดมา
ไอ้แล้วไล่ไก่ไป
อยู่ไปเลย
คลานเข้าไปคลานเข้าไปไปเก็บไข่
เจ็บใจพี่หน่อย
ใจพี่หน่อย
เออ เก็บไข่
เจ็บใจ เออ
เออเออมุดมุด
โอ้
มุดมุด
อยู่แล้ว
เออคอปเตอร์บอกมุด
มุดไก่ไก่จะออกแล้ว
มาปิดปิด
โอ้โห
ปิดกรงปิดกรงไว้ก่อน ไอ้โมไปเก็บมาดิ
อ่าคอปเตอร์ไม่เข้าลูกคอปเตอร์อยู่นี่
เราก็เข้ามาถึงในเล้าไก่แล้วนะคะทุกคน อันนี้คือเป็นการเก็บไข่จากในเล้าครั้งแรกของพี่ส้มโอเลยนะ ตื่นเต้นมากนี่น้องแตงโมเข้าไปก่อนคนแรกเลย หยิบบุบบับบุบบับเลยนะคะ พี่ส้มโอเข้าไปที่หลังเนาะเพราะว่าพี่ส้มโอกลัวไก่นะ ส่วนพ่อก็ไม่กล้าเข้า เพราะว่าประตูทางเข้านะคะ มันเล็กมากเลยอาเหลิมก็เป็นคนพามาเข้านะคะ พาเข้าเนาะอาเหลิมเนี่ยเป็นอาของพี่ส้มโอเองนะคะ น้องแตงโมหยิบบุบบับบุบบับเลยน้องแตงโมนะคะ จะอยู่ใกล้กว่า แต่ว่าพี่ส้มโอเนี่ยมือยาวเนาะก็เลยหยิบได้ น้องแตงโมก็หยิบโหยเยี่ยมมาเยอะมากเลยนะคะ นี่ก็เก็บไข่กันเรื่อยๆเรื่อยๆนี่หมดแล้ว อันนี้จะเป็นไก่ไข่ที่ย่าเลี้ยงนะคะ เลี้ยงไว้เนาะ เพื่อเอาไข่มันมากินนะคะ นี่ได้เยอะมากเลยนะ
อ่าได้หลายฟองเลยนี่
ได้แล้วค่ะ
ย่าเลี้ยง
ได้มาเจ็ดฟอง
ไก่ไว้หกเอออันนี้เจ็ดฟองอันนี้เฉพาะของพี่ส้มโอนะเนี่ยของน้องแตงโมก็ได้อีกต่างหากเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูของน้องแตงโมได้ว่าได้กี่อัน
ค่าของน้องแตงโมได้เยอะกว่านี้ ออกมา
ว่าได้กี่ฟองกัน
ไม่ออก
ไหนแตงโมไหนพ่อดูดิ
ไข่แตก
ไหนมีไข่แตกด้วย โอ้โห
โอ้โห
เก็บไม่มืออาชีพเลยมีไข่แตกด้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยเลยลูกปล่อยเลยปล่อยเลยไม่ต้องไปจับมัน โอเคอ่ะป้าได้หลายฟองแล้วเนี่ยงานนี้ทอดไข่เจียวกันสนุกเลย
มอแต่ไข่แดงแตก อ่ะตอนนี้เราก็เก็บไข่กันเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรากลับไปบ้านกันดีกว่าเนาะไปคิดว่าเราจะทำเมนูอะไรดีนะแต่พี่ส้มโอคิดว่าเราน่าจะทำไข่เจียวเพราะว่าไข่เจียวเนี่ยเป็นอาหารโปรดพี่ส้มโอเลย
พี่สมโอให้อาหารบัวมันจะกินไหมเนี่ยให้แตงโม
เออยื่นให้มันมา
หมอ มันจะกินไหมลูก หมอ กินไหมเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูดิว่ามันกินไหม
หมอ
หมอ
หมอมาหมอมา
หมอมัมมัม
ไม่ใช่เด็ก
มันกินไปครึ่งหนึ่งแล้วไง
เฮ้ย มัมมัมเร็ว เมินเลยทำเมิน
ไอ้ไอ้ตัวนี้ตัวดื้อ
จะทำไงต้องโยนให้มันไหม
ท้องมันท้องอยู่
เออ
เฮ้ยเออมันท้องอยู่ไอ้ตัวนี้มันท้องด้วย
ยื่นใกล้ๆมันหน่อย
มัมมัม
หม
เดี๋ยวนี่นี่
ไหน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 
อ
งอ
ไหนสมอยพ่อให้ก็ได้มา
มามา
อ่ามัมมัม เฮ้ยมันมาแล้วเว้ย
มันกินมันชอบ
โอ้ว้า
โอ้ เมื่อกี้ซึ่งมาได้ยินเสียง
เออโอ้กัดลังกรวบ เฮ้ยคนให้ก็เสียวด้วย
แตงโมอ่ะยอดกระถินมันชอบ
อือหือไอ้ทำไมพี่สมโอเรียกมันไม่มาเลยพ่อให้มันมาเลยเนี่ย
เฮ้ย วิ่งหนีมันไปฆ่าพี่หมามาแล้ว
เคี้ยวกรุบกรอบ
กลัว
เออดูให้แตงโมมันกินนะมันกัดกรวบเลย
ชอบแตงโม
ตัวนี้มันท้องด้วย
จะบอกมันกินหญ้ากินฟางแกเนี่ยกินเปลือกแตงโมยอดกระถินเนี่ย
ไปยืดให้มันดิ ไหนยืดให้มันหน่อยเร็ว
อ๋อมันกินตับมันไม่ใช่กินหรอก
นี่ครับ นี่ครับ
โอ้ยบุบบับบุบบับเลยอ่ะ
กรอบเชียว
เลือดออกปาก
เอาเสียงนะกรุบกรุบ อ่ะป้อนป้อนมันให้ป้อนมาเลย
ขนม
นี่เคี้ยวแตงโมอร่อยเชียว
เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปเอาแตงโมมาให้กินแล้ว
นี่
ไปจับมันมา
โอ้โหดู
แตงโมอยู่ เอามาให้วัวกิน
อืม
โน่นมันอยู่กับปู่นู่นน่ะ
กินแซ่บมากเลยดังกรวบกรวบกรวบ
เลยหรือไม่ใช่แผลที่แห้งก็ไม่รู้
แผลที่ยังไม่
ไม่แผลที่มันหน้าตามันเหมือนดินเลยดินแบบแผ่นๆเวลามันกินมันจะอนุญาตให้คนอื่นจับเพราะว่ามัน
อ่ะ
เอา
จะกลัว
มันขู่
หลังจากเก็บไข่เก็บไข่เสร็จแล้วให้อาหารวัวเสร็จแล้วนี่ครับมะเขือเทศนี่ผักสวนครัวของย่านะนี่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 สโม
อ๋อ
อยู่นี่ลูกอยู่นี่นี่อุ้ยนี่เห็นไหมลูกแดงๆเลย
ลูกเล็กๆน่ารักน่ารัก
กำลังน่ารักน่ารักเลยเดี๋ยวเก็บไปตำส้มตำยกยกเลยลูกไหนไหนยกให้เพื่อนๆดู นี่นี่โอ้โห โอ้โหนี่เด็ดสนุกเลยไหนไหนดูได้ลูกไหนดู
นี่
ลูกสวยน่ารักอ่ะ นี่ กินสดได้น้องๆกินสดแล้วมันดีต่อสุขภาพนะเนี่ยมะเขือเทศอ่ะ
นี่มีสีเขียวด้วยอันนี้เหมือนมะเขือนะคะ
โอ้โหอันเนี้ย ดูเด้ดูเด้ดูด้วยอืม
มามาค่ะ
ดูดูสวยมากเลยลูกน่ารักมากเลยเนี่ยเด็ดเลยเด็ดเลยโอ้โหพี่สโมเด็ดใหญ่เลย
อืม
เด็ดเลย อือหือ นี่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 อีกลูกนึงเออ
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้กำลังแดงๆเลยโอ้โหเต็มเลยเต็มเลย โอ้โห เสียดายที่น้องแตงโมไม่ได้มานะคะเนี่ย
ดูดูดู นี่
อืม ลูกแดงๆทั้งนั้นเลย
อืมนะ ได้กี่ลูกแล้วไหนไหนส้มโอพ่อดูดิเอ้ยทำไมมีลูกเขียวด้วยเนี่ย
ลูกเขียวมันยังไม่สุกค่ะ เด็ดมาด้วย
เออนี่นี่นี่เด็ดเด็ดโอ้โหให้เพื่อนๆดูหน่อยดิ
โอ้โห นี
อ่าโอเค่พอแล้วเนี่ยเอาไปแค่
บางลูกอาจจะหัวโล้นๆหน่อย
เออแม่จะเอาไปใส่ส้มตำ หมดยัง
นี่เหลืออีกเหลืออีกค่ะ
โอ้โหดูดูพี่ส้มโอหยิบใหญ่
นี่ อุ้ยลูกนี้ลูกใหญ่
เออ
ลูกนี้ลูกใหญ่ เดี๋ยวต้องหาดูให้หมดก่อนค่ะ เอาให้หมดเอาให้หมด
ดูเลยเนี่ย หญ้าปลูกเองอะเนี่ย ของน่ากินเยอะแยะเลย ผักสวนครัว รั้วกินได้เนี่ยของแท้เลย มีต้นมะละกอด้วย
อ่าหมดแล้วปะ
ดูลูกดกลูกดกเราให้พี่พี่สโมชี้ดูเลยลูกชี้ให้เพื่อนๆดูเออเฮ้อนี่นี่นี่ลูก
โอ้
นี่ลูกดกมาก
นี่มีตะไคร้ด้วย
เนี่ยขนาด ลูกดกขนาดต้องเอาไม้ค้ำไว้อะต้นมันจะล้มนะ
ได้
นี่เห็นไหมต้นมันจะล้มจริงนะ ไม้ค้ำไว้ดูลูกมันดกที่ลูกใหญ่มากเลยลูกสวย นี่ปกติมันมีตั้งแต่นี่เลยนะ มีตั้งแต่โคนมาเลยนะ อันนี้เขาเก็บไปกินบ้างแล้ว เอาไปทำส้มตำบ้างเอาไปทำแกงนะ สุดยอดอ่ะ
อันนี้ต้นหอมเหรอ
เอาละ เดี๋ยวพ่อจะพาไปดูว่าหญ้าปลูกอะไรไปบ้าง นี่ผักชี ผักชีต้นหอม
ไหนอะ
เยอะเลยอ่ะอันนี้มะนาว
อันนี้ อันนี้อะไร
อันนี้ผักชีอันนี้ผักชีนี่ อันนี้ต้นหอม
อันนี้
ไม่ต้องซื้อมาบ้านย่าเนี่ยไม่ต้องซื้ออะไรนะทำกับข้าวสบายเลยอ่ะถั่วฝักยาว
นี่มีมะนาวด้วย
เออนี่มะนาว
ขอขอเด็ดลูกเล็กๆได้ไหม
มะนาวหรือมะกรูดมะนาว มะนาวไปเก็บลูกใหญ่เลยก็ได้ลูกไปนะเก็บเก็บลูกใหญ่เลยดีกว่าเออ
ขอเด็ดลูกเล็กๆโอ้ ลูกใหญ่
<laughs> ให้พี่สโมเก็บเลย
บักใหญ่
อ่าอ่าเอาลูกเดียวก็พอลูกเอาไปตำส้มตำไม่เฉยเอาลูกไหนดีเอาข้างบนก็ได้นะตัวตัวไหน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 
อุ้ยลูกลูกเป้งๆเลยอ่ะ
อือหือ
นี่โอ้โห
พี่สโมเด็ดไหนยกให้เพื่อนๆดูดิเออ
เด็ดเด็ด อู้ใหญ่แมงมุม
โอ้สนุกดีอ่ะมาบ้านย่ามีทุกอย่างอ้อยอ่ะน้องๆเคยเห็นต้นอ้อยไหมเนี่ยที่เขาปลูกอ้อยสีดำอ่ะอ้อยตัวนี้อร่อยมากเลยนะเนี่ย
แล้วเขาตัดไปกินได้ไหมอ่ะ
เนี่ยโอ้โหน้ำมันจะหวาน อ้อย
โอ้ยสีดำเดี๋ยวนี้หายากแล้ว
เอออ้อยสีดำหายากด้วย
เลี้ยง เอ่อ ประมาณกี่ต้นเนี่ย
โอ้โห
อุ้ยหลายต้นอยู่
นี่ดูดู ดูบรรยากาศ นี่พริกพริกนี่เด็ดไปหมดแล้วเด็ดหมดต้นแล้วพริกอ่ะ โอ้โหนี่พี่สโมแถมอีกลูกหนึ่งจะเด็ดมะนาวนะ
เอารู้ได้ไง อุตส่าห์แอบแอบแล้วนะ
<laughs> เสียงดังดังปึ๊ดเลยอ่ะ ป่ะโอเค